สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้จะพามาอัปเดตบอนสีแม่พันธุ์ไซส์ big big จะพามาดูว่ามี บอนสีต้นไหนที่พร้อมจะแยกหน่อแล้วบ้างนะครับ จริงๆที่สวนบอนสีพระทำส่วนหนึ่งเราก็ทำการผ่าหัว แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นไม้ที่ rare item หน่อย หรือว่าเป็นที่นิยมนะเราก็จะเน้นการแยกหน่อเพื่อความชัวร์ของการกัดสีการป้ายของบอนสี มีต้นไหนบ้างเดี๋ยวพามาชมในตู้นี้กันเลยนี่เป็นตู้ แรกที่เคยถ่ายไปในคลิปปฐมฤกษ์คลิป EP ที่1นะครับจริงๆตอนนี้มีหลายต้นนะครับที่เริ่มจะมีหน่อแต่ว่า ต้นนี้เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านนี่ทำการแยกหน่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต้นที่2เนี่ยพญานาคราชเนี่ย มีหน่อมาแล้วนี่ครับ นี่คือหน่อของเขา นะครับที่เน้นแยกหน่อก็เนี่ยแหละครับเพื่อความชัวร์ในการ กัดสีของเขานะครับรับรองว่าได้เชื้อแม่มาเต็มๆนะครับสำหรับดาราพันธ์นี่ ยังไม่เห็นอาจจะมีเขี้ยวแต่ว่ายังไม่ขึ้นหน่อดาราพันธ์ ส่วน โอ้โหสีเข้มมากเลยใน <laughs> จริงๆสีเขาจะซอฟต์กว่านี้นะครับสำหรับ ปีมะโรงอันนี้นี่ ปีมะโรงนะครับปีมะโรง แต่ว่าในจอนี่สีเข้มมาก ยังไม่มีหน่อ นะครับสำหรับพรหมพิมานนะครับพรหมพิมานนี่ ลายนี่ทุกใบ ลายสวยมาก ป้ายทุกใบนะครับ อันนี้เป็นพรพระธาตุ และนี่แสงพระธาตุนี่ ใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากๆดู นะครับนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ใหญ่มากนะครับ สำหรับแสงพระธาตุนี่ กัดสีแบบนี้เลย สมชื่อสมชื่อนี่แสงพระธาตุ ดูสว่างมากพอใบใหญ่ นี่กัดออกสีแดงๆจริงๆดูใบจริงๆนี่สีสวยมากนะครับแต่ว่า ในกล้องนี่จะสีเข้มไปหน่อย นะครับ ฝั่งโน้นสีเหลืองๆนั่นเป็นลูกไม้แล้วก็ ต้นนี้เป็นพระธาตุพนม พระธาตุพนมก็ยังไม่มีหน่อนะครับแล้วก็ยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่มีเสน่ห์ดูการกัดสีของเขานี่ ฮาร์ปขาว ฮาร์ปมิ้นท์ สวยมากนะครับ หลอดใหม่กำลังมาเลยเนี่ยหลอดใหม่มาละ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ฟอร์มสวย แม้จะก้านยาวแต่ มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ ถัดมาต้นนี้ ชอบมากเลยนี่ เศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งสวยดูการกัดสีของเขา จากเขียวๆแบบนี้ก็ชมพู ชมพูแบบเนี่ย ชมพูจนเนี่ยแทบจะเห็นมือที่ซ่อนอยู่ใต้ใบเลยเนี่ย สวยมาก สวยมาก แถมมีเนี่ย มีมิ้นมิ้นติดมาด้วยนี่ เห็นไหมครับเนี่ย เศรษฐีสุพรรณยิ่งโตยิ่งสวย เดี๋ยวดูเช็คดูก่อน ยังไม่มีหน่อ ยังไม่มีหน่อนะครับ แต่ถ้าเขาเดี๋ยวต้องรอให้เขาโตกว่านี้อีก คิดว่าโตได้อีกนะ โตได้อีก ยังชอบอยู่ ขอดูก่อน ขอดูให้เขาโตเต็มที่ก่อนนะครับ แต่นี่ก็โตมากแล้ว แต่ว่าอยากให้สุดมากกว่านี้ ถ้าสุดกว่านี้ก็คือออกดอกนั่นคือสุดละ เมื่อไหร่ที่บอนสีออกดอกนั่นคือที่สุดของเขาละนะครับ นั่นคือฟอร์มที่สุดของเขาแล้ว ถ้าเขาออกดอกเมื่อไหร่นะครับ เศรษฐีสุพรรณสำหรับต้นนี้นารีบูรพา โอ้โห ใบนี้นี่ใบใหม่ อันนี้ใบล่าสุดนะครับ ดูการไล่เฉดชมพูปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมานี่ ขาว เขียวอ่อน เขียวเข้ม โอ้โห นารีบูรพา ต้นนี้จะทำการแยกนะครับ มีหนึ่งหนอ แล้วดูหน่อ หน่อแบบนี้เลยนี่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 สวยมาก สวยมาก นารีบูรพา แยกให้หนึ่งหนอ มีคนแจ้งความประสงค์เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวแยกให้เลย แล้วก็พักฟื้นอีกสัก 5 วันนะครับ สวยงามมาก นารีบูรพา เราเน้นแยกหน่อเป็นหลักผ่าก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าแยกหน่อนี่คือชัวร์เลยนี่ อันนี้หนุมาน คิดว่าเป็นเข้าเฝ้าเพราะว่าสีหวานมาก แต่บางส่วนก็เหมือนอมพระพา <laughs> นะครับนี่ แต่พูดถึงความหวานนี่ก็เหมือนเข้าเฝ้ามากนะครับนี่ ต้นถัดมาต้นนี้ ต้นนี้เริ่มโตแล้วจากที่ได้มาซองใบเล็กๆ เดี๋ยวรอเขาโตกว่านี้ก่อน อันนี้เป็นไม้ที่มีจำนวนไม่เยอะ ในตลาดก็ยังมีไม่มากนะครับ ต้นนี้ลูกไทยพวนนะครับ แล้วก็ต้นนี้แววมยุรา ดูสีเขา ดูการกัดสี แววมยุราสวยมากนะครับ ชมพูเขียว ชมพูเขียวใครชอบโทนแบบเนี้ยน่าสะสมแล้วดูหน่อเขาก่อนนี่ นี่นู่นนู่นได้แม่มาเต็มๆนะครับ ได้แม่มาเต็มๆสำหรับแววมยุรานะครับ ต้นนี้โอ้ พญามุจลินนะครับพญามุจลิน เหมือนเขาจะหักเลยนะครับเนี่ย เขางอไปของเขาแบบนี้นะครับ พญามุจลิน ต้นนี้เป็นเวทกุมาร นะครับเวทกุมาร สวยงามครับเวทกุมาร บอนกาบนะครับบอนกาบสีสวยมาก นะครับแล้วก็ เทพโสธร เทพโสธรน่าจะมีหน่อแล้วเดี๋ยว ต้องเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อที่ทำการแยกหน่อ นะครับสำหรับต้นนี้นี่ด่างแดงๆนี้ เทพคีรี โอ้ใบใหม่ดูอันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับ อันนี้ใบรองนี่ใบล่าสุด ปลายแดงสวยมากนะครับเทพคีรี นะครับรายละเอียดต้นนี้ก็ อยู่ใน คลิปที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเทพนะครับจะอยู่ใน EP ก่อนๆถัดไปนั้นนารีบูรพานะครับ ต้นนี้เทพคีรี และนี่นารีบูรพาอยู่ติดกันนะครับมีลูกแล้วนะครับมีลูกแล้วก็จะแยกหน่อเหมือนกัน นะครับใบแดงๆฝั่งโน้นเป็น ลูกไม้ใบกาบนะครับลูกไม้ใบกาบแล้วก็เป็นตะวันชิงพลบ นะครับตะวันชิงพลบ สีกำลังสวยเลย นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสมใจปองนะครับสมใจปองแล้วก็เป็น น่าจะเป็นม่านชมพูนะครับนี่ อันนี้ม่านชมพูนะครับ อันนี้มงคลปฐม มงคลปฐมก็กำลังโตกำลังโตกำลังป้าย นะครับรอลุ้นกันต่อไป อันนี้เป็น พัทยานะครับพัทยา พัทยาก็กำลังโตนะครับกำลังโต พัทยาถัดมานี่เป็นลูกไม้นะครับนี่ ลูกไม้แต่ชอบสีมากเลยเขียวขาว นะครับเป็นลูกไม้โทนเขียวขาว ทรงสวยนะครับทรงสวย มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแล้วแต่ว่า เราจะชอบโทนแบบไหนบางคนชอบออกกลมๆแบบนี้บางคนชอบทรงใบแบบนี้ นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้น อันนี้เทพสิงขรนะครับเทพสิงขร โหนี่การป้ายตรงนี้สวยมากเลยนี่ป้ายสวยมากตรงนี้เทพสิงขรอันนี้ยังไม่มีหน่อยังไม่มีหน่อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่เป็นบอนกาบ นะครับ พรสวง พรสวงเดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนึง เพราะตอนแรกนี่คล้ายกันมากสองต้นนี้ แต่พอโตขึ้นมาแล้วดูพรสวงสีจะเข้มกว่าแล้วก็เทพสิงขรนี่สีจะซอฟต์กว่า ซอฟต์กว่านะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นยอดมงกุฎเหมือนกันนะครับกำลังโตกำลังโต สวนนี่โหสวยตลอดกาล number one นะครับสำหรับเมืองเกาะเกร็ดดูใบนี้โอ้โห กัดแบบ สวยสวยมาก ดูใบรองๆเนี่ยใบรองๆนี่ กัดมาแบบนี้ แล้วก็มากัดครึ่งแบบนี้ แล้วก็มีการผสมสีแบบนี้ ศิลปะนี่คือ เนี่ยตัวล่าสุดนี่คือเป็นแบบ เหลืองนะครับนั่นเหลืองอันนี้คือสีเหลืองนะครับนี่คือเหลืองนะนี่ เหลืองเม็ดแดงแล้วก็มีแดงแบบจมอยู่กับใบด้วย นี่คือศิลปะบนใบบอนนะครับศิลปะบนใบบอนสี นะครับสวยงามมาก ส่วนตัวโน้นก็เป็น ต้น แม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้ พระโมคคัลลานะเหมือนกันนี่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ มีอยู่6ต้น นะครับนี่คือแม่พันธุ์ของพระโมคคัลลานะ นะครับได้มา6ต้นต้นใหญ่อยู่อีกตู้หนึ่งนะครับเก็บไว้ เป็นแม่ใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นลูกๆเขาแล้วก็เป็นแม่ ขุนไว้นะขุนไว้เลี้ยงไว้ให้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปในอนาคต แล้วก็ สองต้นนี้ อันนี้เป็นเทพบรรพตนะครับเทพบรรพตนี่ เทพบรรพตเป็นบอนกาบสี แดง นะครับสีแดง และนี่ตรีชดาเป็นบอนมีแข้งเหมือนกันนะครับตรีชดา นี่ตรีชดา โทนสีสวยเหมือนกันนะครับนี่ การไล่สี สี dark ไล่จาก dark แล้วก็มาอ่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเข้ม ด้วยสีแดง นะครับนี่คือตรีชดา นะครับวันนี้ก็มาอัปเดต บอนสีที่จะทำการแยกหน่อว่า พอเรามาเช็คดูแล้วเนี่ยมีต้นไหนบ้างอันนี้คือตู้ที่1นะครับวันนี้พามาชม แค่นี้ก่อนว่า มีชนิดไหนที่กำลังจะแยกหน่อ นะครับหากทุกท่าน ชื่นชอบ นี่อีกต้นหนึ่งข้ามไป พรมณี พรมณีจะมีแข้งหรือไม่มีแข้งจะหลุดหรือไม่หลุดขอแค่ ใบกัดสีแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว นะครับอาจจะไม่ได้เน้น ถึงจะกาบหลุดแข้งหลุดไม่เป็นไรแต่ขอเน้นเนี่ย ชอบมากชอบมากการไล่สีแบบเนี้ย สวยมากสวยมากพรมณี นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนพาชม แม่พันธุ์ไซส์บิ๊กๆต้นไหนอีกนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับพอคลิปใหม่ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บก็กดดูได้เลย นะครับ กดดูได้ก่อนใครเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ตลอดทุกๆคลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามตลอดแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดสำหรับชาว ดูไบทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติ ขอเจริญพร